ทุกคนเราไม่อยู่ที่เจ้าของเย็นเย่
เหมือนตะกรวดเลย
ก็ไม่ได้เลย
<chuckles>
ก็ไม่ได้หลายวันหลายปี หลายเดือนไม่ถึงปีนะทุกคนไม่ถึงปีนะทุกทุกคนแต่เพียงแค่ว่า มันผ่านมาหลายเดือนหลายวันแล้วหนูก็ไม่ได้อัดคลิปโอ้หนูงานยุ่งมากตอนนี้หนูกำลังเอาสเก็ตบอร์ดสุดที่รักของหนูขึ้นมาจากหน้าผา อย่าตกอย่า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  โอเคทุกทุกคนคลิปนี้หนูจะมาโชว์การแสดง จะมาให้ทุกคนดูวิธีการลงเนินสูงจากท่าต่างๆกับเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดในการลงเนินสูงที่อยู่ตรงหลังหนูเนี่ย โอเค ทุกคนลองหันขึ้นไปดูบนฟ้าสิแมลงปอมันมาบินอยู่ทำไมบนท้องฟ้าบ้านหนูเนี่ย
มองไม่เห็น <chuckles>
โอเคทุกคนเริ่มกัน ถ้าทุกคนมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าแมลงปอมันบินอยู่ โอเคทุกคนท่าแรกท่า ท่าหมอบจระเข้
หมอบจระเข้
ไม่ใช่ไม่ใช่จระเข้ นอน
จระเข้นอนค่ะหัวจะทิ่มไหมคะ
ท่าจระเข้คาน
จระเข้คลาน
ลงนะ ท่านี้หนูจะเรียกว่าจระเข้คานลงน้ำ
อ่าค่ะ ให้คลานหงน้ำหัวจะทิ่มไหมคะเอ้ย <chuckles>
นั่นแหละทุกคน แล้วก็ยกขึ้น
อ๋อตอนขากลับนี่ต้องยกเองใช่ไหมคะ
แล้วก็ ท่าท่าต่อไปก็คือท่า ท่า ท่าไก่ ไก่ง่วง
ไก่ง่วงใช่ไหมไม่ใช่ไก่งวงใช่ไหม เอ้ย <chuckles>
หนูเรียกมันว่าท่าไก่หลับ
อ๋อไก่ง่วงไก่หลับค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนจะหลับบนของอะไรสักอย่างมันก็ และอีกท่าหนึ่งหนูเรียกว่า นั่งท่านั่งบนท่อนไม้
เอ้ยเดี๋ยว
คน
<chuckles>
มันเหมือนนั่งบนท่อนไม้อะ
แม่ว่าเกือบเกือบเข่าถลอกไปเปล่า
เกือบ
เกือบไปใช่ไหมคะ <chuckles>
แต่ว่า หนูลืมบอกไปท่าในวันนี้จะมีทั้งหมดสิบท่าด้วยกัน
อ๋อ
กี่ท่าแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ได้สามค่ะ
โอเคได้เอาไว้นะ
แล้วจะครบไหมคะเนี่ย
ท่าท่าต่อไปก็คือ
แอนแอนแอน
ท่า ท่าท่า ท่า กบลื่น
แม่กบลื่นค่ะ
ท่านี้จะต้องการ แขนแขนออกนะ
มันต้องเบรกตลอดเวลาเพราะ <laughs>
ถ้า
ว่า
ลื่นก็คือกบที่ลื่นจากหน้าผา
อ๋อ
แล้วก็ ทุกคนจะสังเกตได้ใช่ไหมว่าชื่อของการที่หนูมันได้หนามีแต่สัตว์ทั้งหมดเลย
อืม เพราะ
กบลื่นเลยเนี่ย
เพราะหนูมีเพื่อนเป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่สัตว์เต็มบ้านเลย
เออ เพราะคุณคือ
โอเค
Monkey
ท่าต่อไป ท่าลิงไต่ ท่าลิงไต่ต้นไม้ ลิงไต่ต้นไม้ก็จะเหมือนจระเข้
เออ
จระเข้คลานแต่ว่าจะเป็นท่าแบบนี้ฮะ แต่ว่าจะเป็นท่าแบบนี้
เออ อันตรายไปไหมคะ
แต่แต่คราวนี้จะให้เท้าดันไปแล้วก็มือ มือมือแหวกไปนะ
อ่ะ อ๋อ เท้าคอยเบรกอะคะ แล้วมือคอยแหวก
มือค่อยเท้าดันมือแหวก
อันนี้แม่ว่า อ่า ถ้าตะกรวดหรือไม่ก็ตัวเงินตัวทองค่ะ
แหวกนะ
<laughs>
ห้าห้าห้าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลืออีกห้า
คิดไม่ออกแล้วเหลืออีกห้าเนี่ย
และ และท่าต่อไปทุกๆคนท่าที่หกใช่ไหม
ค่ะ
ท่าที่หก
สี่แล้วก็ไปหกได้เลยค่ะ
เออสี่เลยเหรอ
ไม่จำไม่ได้แล้ว I cannot remember จำไม่ได้
เออน่าจะได้
ไปค่ะ หกค่ะ
ทุกคนถ้าใครใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกมาด้วยนะว่าหนูไปท่าไหนหนูไม่ค่อยนับ เลขอะ
<laughs>
แต่ทุกๆคน หนูไปหกเลยก็แล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ ท่าต่อไปมีชื่อว่า ท่า
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาปีกมาก่อนนะโอ้ยอย่าเพิ่งไปสิ มันไม่ชอบแล้ว
ดึงเชือกหนึ่งเส้นหรอก ไม่ใช่เส้นนั้น น่าจะเป็นอีกเส้นหนึ่งค่ะ ค่ะ เส้นที่สั้นกว่าค่ะ ค่ะ โอเค
โอเคหนูจะต้องการเจ้าเจ้าเชือกนี้ ท่านี้มีชื่อว่าท่า ท่านั่งเครื่องบิน
แล้วนั่งเครื่องบิน
มันจะมีตัวฐานตรงนี้มา
อืม
แล้วก็ ไป ท่านี้สนุก ท่านี้สนุก โอเคท่าที่เจ็ดนะทุกคน
อันที่เจ็ดค่ะ
โอ้ย ท่าที่เจ็ดก็ก็จะต้องใช้นี้เหมือนกันแต่ แต่อันนี้จะเหมือนคล้ายจระเข้กับลิงอะไรนั้นนะ เพราะว่ามันคือท่า นอนเครื่องบิน ก็มันจะแบบ นอนแล้วก็เอาเครื่องบินแล้วก็ทับตัวปีกเอาไว้แล้วก็ใช้มือ แบบว่าแบบฟิว
ฟิว ฟิว
ฟิว
ฟิว <laughs>
มันอันตราย
ใช่ มันอันตรายค่ะ ถ้าหัวทิ่มนี่แสดงว่าหน้าน้องขิงก็ไปกับถนนเลย
ทุกคนถ้าพวก ทุกคนหนูลืมบอกไป พวก ถ้าที่หนูแสดงมาทั้งเจ็ดเนี่ยอย่าเอาไปทำตามกันนะถ้าจะทำตามให้พ่อให้พ่อกับแม่ชู บอกก่อนนะนี่หนูปปหนึ่งอยู่น้อย นิดหนูเลยพอทำได้อยู่แต่มันก็อันตราย
อ๋อ ถ้าอนุบาลทำไม่ได้ใช่ไหม ปหนึ่งทำได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นอนุบาลนี่แหกเลย
เอ้ย
เพราะว่าหนูอ่ะ
น้อง
ชี้ไปที่ตรงหญ้านู้นแต่ว่าถ้าใครจะทำก็ให้ผู้ปกครองคอยบอกก่อนนะ
ผู้ปกครองอะค่ะ ค่ะ
ถ้าต่อไปก็คือ
ผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองของน้องไม่ห้ามเลยเหรอคะเนี่ย?
ไม่ห้าม
<laughs>
ดูนี่นะและท่านี้มีชื่อว่าท่าปีกบิน
ค่ะ แล้วลูกไม่กลัวอันตรายบ้างเหรอคะน่ะ?
ท่าปีกบิน
อืม อือ
มันจะบินอยู่บนฟ้าแบบนี้ที่ไม่ติด
ถ้าปีกบิน
แต่ว่าท่านี้อันตรายสุดนะ
อืม
ท่านี้ไม่ควรทำมากๆเลย
ค่ะ ไม่ควรทำเลยค่ะ แล้วพี่ขิงทำทำไมคะ?
ก็ทำเล่นนะ เอ็ดก่อนเออ
อ้าว ๆ อ้าว ๆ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  โอ้โฮ ไปไหม
ตลกน่ะ
<laughs> ไปแบบมือเดียวเลยเหรอคะ?
ใช่
อืม
แต่ถ้า ถ้าที่โอเค นี่ก็เกือบ โอเคนั้นนี่ก็คือเป็นท่าที่แปดท่าเนี้ยแล้วก็ท่าเก้าก็จะเป็น ท่าแบบ ท่าเก้าก็จะเป็น ท่า เครื่องบิน เครื่องบินล่อน แบบนี้ มันก็จะแบบว่า
อาเครื่องบินร่อนค่ะ
หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งเครื่องบินร่อน
เครื่องบินร่อน
ท่า ท่านี้
อันนี้
พอใช้ได้
เออ ท่านี้พอใช้ได้อยู่ไม่อันตรายใช่ไหมคะ?
ไม่อันตรายเท่าไหร่ และท่าสุดท้ายในวันนี้ก็คือ
โอเค
ท่า ท่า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  ท่า
เออเออ
ท่า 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 ท่าธรรมดานี่แหละ
ถ้าธรรมดา
เขาเรียกว่าท่าไถลลงจากเขา
ไถลลงจากเขาค่ะ เออ หนักไหมคะ หนักไหมคะ
โอเคทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดแห่งการ ลงเนินผาสูง ด้วยสเก็ตบอร์ด กับท่าต่างๆทั้งสิบท่าที่เกี่ยวกับเราสรรพสัตว์และก็ มีเครื่องบิน แล้วก็ เรื่องต่างๆ โอเคทุกคน แต่ที่ขิงทำไปอ่ะ ถ้าถ้าเป็นเด็กที่ดูอยู่หรือว่าเป็นเด็กอนุบาลอ่ะอย่าทำกันเลยนะ ถ้าจะทำก็ให้พ่อกับแม่ดูก่อนนะว่าสิ่งเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าทำไปโดยไม่ทำอะไรเลยแหกแน่ๆเลย เพราะว่ามันลงจากเนินสูงด้วยแล้วก็สเก็ตบอร์ดมันลื่นมาก แต่ถ้าลงไปปุ๊บ <laughs> มีหวัง มีหวังคว่ำแน่ๆเลยอ่ะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องขุงขิงด้วยนะสำหรับวันนี้บายบายอย่าทำกันนะ